สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้พาชมรถไถรถเกี่ยวมือสองนะครับและอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเราสามารถผ่อนได้ดาวได้นะครับทุกตัวทุกรุ่นทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรลเลอร์ผานพรวนยกร่องขุดมันหรือว่าหางตัดหญ้าตามฤดูกาลหน้านี้นะครับผ่อนได้ดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนรถไถนะครับรถไถรถเกี่ยวของเรานะครับขายเป็นเงินสดและออกผ่านธกสนะครับอ่ะมาดูเครื่องอ่ามาดูนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับปี ห้าสาม ขายตามสภาพนะครับตัวนี้ก็มีฟิตเครื่องใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับปี สองพันสิบ ปี ห้าสาม นะตัวนี้นะรถสภาพถือว่าสวยเลยนะครับราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับตัวข้างหลังถัดจาก เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับก็จะเป็น เครื่องอัดฟางนะครับเครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามศูนย์ พัทนะครับเครื่องอัดฟางก็ถือว่าสภาพสวยเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่วนรถเกี่ยวก็มีนะครับเดี๋ยวผมวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับรถเกี่ยวก็เดี๋ยวพาไปชมรถไถก่อนนะครับพวกหางตัดหญ้านะครับวางดาวเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะครับเงื่อนไขก็คือเช็คเครดิตบูโรครับอ่าราคาสตาร์ทนะครับวางดาวเริ่มต้นก็ หนึ่งพัน บาทนิวฮอลแลนด์นะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับห้าสิบแรงม้าตัวนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับสวยๆนะครับรถปีหกสามนะครับพันกว่าชั่วโมงครับ เอ อา เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี ครับคันถัดมานะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี มาดูครับ ตัวนี้ก็ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับเช็คเก็บงานปรับสภาพนะครับเก็บสีคันล่างให้นะครับเก็บสีคันล่างให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับราคาก็พร้อมกับหางนะครับพร้อมกับหางก็จะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับหางก็จะเป็นสองสี่หกนะครับ สองสี่หก เอฟ ดับเบิลยู นะครับเป็นใบยี่สิบหกนิ้วนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งคันครับคูโบต้า เอ็ม เก้าห้า อ่าคูโบต้านะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับห้าสิบแรงม้านะครับสี่สูบสองเพลาโฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับตัวนี้ สวยๆนะครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับถัดมาอีกหนึ่งคันครับอ่า เอ็ม ห้าพัน เช่นกันนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่น นะครับรถปีห้าสิบทั้งคู่นะครับรถปีห้าสิบทั้งคู่นะครับ อ่ะมาชม เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี นะครับคันนี้รถปีหกสามครับ ราคาไม่มีหางนะครับก็จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับอิเซกิครับห้าสิบสี่แรงม้านะครับนี่สวยๆเลยนะครับยางสวยสี่เส้นนะครับรถปีหกสี่นะครับตัวนี้รถปีหกสี่นะครับสภาพสวยๆสภาพนางฟ้าครับใครอยากได้นะครับคันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาดูยันม่าครับ วาย เอ็ม นะครับ วาย เอ็ม สาม ครับห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับสวยๆเช่นกันครับตัวนี้ได้ชุดใบดันใหม่นะชุดใบดันใหม่นะครับชุดใบดันใหม่พร้อมกับหางใหม่นะครับชุดใบดันใหม่พร้อมกับหางใหม่ สวยๆพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับยันม่านะครับยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงม้าอีกหนึ่งคันครับ นี่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับรถปีหกสองนะครับสวยๆพร้อมใช้ถัดมาอีกหนึ่งคันครับห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว ดี ที นะครับเป็นตัว ดี ที แต่ว่าช่างเราเก็บเป็นโฉม เอส พี ให้นะครับเก็บเป็นโฉม เอส พี ให้อัปเกรดอัพสภาพใหม่นะครับ อ่ะขอประทานโทษนะครับตัวนี้จะเป็น เอส พี แท้นะครับ เอส พี แท้นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับโฉมอัปเกรดจะเป็นคันนี้ครับคันข้างๆกันนะครับเมื่อกี้ปีหกสี่นะครับตัวนี้เป็นปีหกหนึ่งแต่ว่าเป็นโฉมอัปเกรดครับชุดใบดันใหม่นะครับพร้อมกับหางใหม่ยางใหม่สี่เส้นสภาพสวยๆคันนี้ใครได้ไปนะครับเฮนัทบอกเลยว่าคุ้มนะครับราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสวยๆเลยมาดูอีกหนึ่งคันครับอ่า มาดูอีกหนึ่งคันนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับ อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับตัวนี้สี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่สิบเจ็ด หนึ่งเดียวในร้านเช็คร้อยเก็บงานเต็มระบบครับสวยๆพร้อมใช้นะครับยางใหม่สี่เส้น นะครับชุดใบดันใหม่นะตัวนี้ชุดใบดันใหม่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อิซากิครับอิซากิสี่สิบสองแรงม้ามาชมอีกหนึ่งคันนะครับอิซากิสี่สิบสองแรงม้าตัวนี้ก็ สภาพสวยพร้อมใช้พร้อมลุยเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับได้หางใหม่พร้อมนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทถ้วนนะครับถัดมา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับตัวนี้ใบดันนะครับพร้อมกับหางบุกเบิกครับ นี่ให้ดูสภาพแบบ ใกล้ๆเลยนะครับให้ดูสภาพแบบใกล้ๆเลยนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา <coughs> เท่าไหร่เนาะคันนี้ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน ครับ ส่วนอีกหนึ่งคันครับสี่สิบสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ชุดใบดันใหม่นะชุดใบดันใหม่พร้อมกับหางใหม่นะครับชุดใบดันพร้อมกับหางใหม่ นะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทถ้วนนะครับมาดู แอล สี่สิบ นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ดี ที ราคาย่อมๆครับตัวนี้สี่แสนอ่า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สวยๆเลยครับนี่ให้ดูแบบภาพแบบมุมสูงสวยๆเลยนะครับมาชมสามสิบหกแรงกันบ้างนะครับที่ร้านเรามีสามคันนะครับมีสามคันสามรุ่นนะครับสามคันนะครับสาม สามคันสวยๆนะครับคันนี้คันแรกใส่ท่อซิ่งนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเช็คเก็บงานนะครับให้นะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับส่วนอีกหนึ่งคันครับมาดู คันนี้อีกหนึ่งคันสามสิบหกเช่นกันครับอ่าสองคันนี้ใกล้กันนะครับก็จะมี ท่อเดิมนะครับกับท่อลั่นนะครับก็ราคาเดียวกันครับจากสองเก้าห้านะครับจัดโปรอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ถ้วนนะครับ สองแสนเก้าหมื่น ถ้วนมีสองคันยางใหม่สี่เส้นนะครับมาดู แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ กันบ้างนะครับสามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับสามสิบสี่แรงม้านะครับเครื่องยนต์เป็นสามสูบนะครับ Direct Injection นะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้นะครับราคาค่าตัวก็จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับมาดู แอล สามสอง กันบ้างครับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานครับ ชุดใบดันพร้อมหางติดกับตัวรถนะครับ รถสภาพสวยสภาพเกลี้ยง สภาพเนื้อตัวเลี่ยมมากๆนะครับ คันนี้นะครับ สามแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะครับ สามแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งคันครับ คูโบต้า บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ตัวรถโครงกันอ้อยพร้อมกับหางตัดหญ้านะครับ ถ้าไม่เอาหางตัดหญ้าก็อยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนถ้าใครเอาหางตัดหญ้าครบพร้อมนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น
Battery level is low.
เก้าพันบาทนะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
อ่ามาดูอีก หนึ่งคันเอ็กซ์ บี วันครับ เอ็กซ์บี
Low battery, return to home promptly.
วันนะครับ สิบ สามแรงม้านะครับ เอ็กซ์ บี วัน สิบสาม แรงม้านะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่หากเอาหางตัดหญ้าด้วยนะครับ หากเอาหางตัดหญ้าด้วยก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ แถวสองกันบ้างนะครับ ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่หารถเข้าใหม่นะครับ ก็มีเพิ่มเติมเป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง สวยๆนะครับ แล้วก็ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ จะเข้ามาในช่วงเย็นนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมอัปเดตไว้ในวันที่ สี่ นะครับ วันที่ สี่ มิถุนาสองห้าหกแปด นะครับมาดู บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ อุปกรณ์ชุดใบด้านหน้านะครับ พร้อมกับหางสามหางบุกเบิกนะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมหางสามนะครับ หางบุกเบิก สภาพรถสวยเลยนะครับ คันนี้สภาพรถสวยเลยสีเดิมนะครับ รถจดปี ห้าหก ครับ ปี ห้าหก นะครับ ขายตามสภาพก่อนนะครับ ราคาก็อุปกรณ์สองชิ้นเนาะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ อีกหนึ่งคันครับ ยันม่านะครับ สามสิบเก้า แรงม้านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับ คันนี้ก็เพิ่งไปลุยนาไปไถนามานะครับ ก็คันนี้จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนอีกหนึ่งคันครับ สภาพสวยนางฟ้าเลยครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ห้าสิบ แรงม้า นะครับ คันนี้สองชิ้นนะ อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าผานพวนนะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ คันนี้มีโปร หกจุดหก นะครับ ใครอยากได้ส่วนลดโทรมาคุยมาต่อรองราคากันได้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ ไปชมกันต่อนะครับ ก็มีอีกหลายคันอีกหลายรุ่นนะครับ ที่จะอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็คันนี้ ห้าสิบ อีกหนึ่งคันครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ นี่สวยๆเลยนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ สวยๆเลยนะครับ ใส่ท่อซิ่งให้แล้วครับ คันนี้ก็อุปกรณ์จะได้สองชิ้นหน้าหลังนะครับ ชุดฝากระโปรงเป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมสภาพเดิมๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมรถเกี่ยวนะครับ ไปชมรถเกี่ยวกันบ้างนะครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ ช้างศึก Edition นะครับ ช้างศึก Edition นะครับ ก็นะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ท้ายซิ่งนะครับ เก็บงานพร้อมใช้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ ถังอุ้มก็ขนาดหนึ่งตันนะครับ อ่ากวักนะครับ เป็นกวักซิ่งนะครับ ปากนะครับ ปากนะครับ ปากตัวนี้เป็นปูเรตนะครับ คอเรตให้เรียบร้อยนะครับ เกลียวดันคอสปริงนะครับ จากค่ายบรรชารถเกี่ยว เช็คช่วงล่างเช็คใหม่ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ตัวนี้นะครับใครได้ไปเฮนัทบอกเลยว่าได้รถสวยมากนะครับสำหรับรถเกี่ยวคันนี้รถสวยมากนะครับอ่าพร้อมใช้งานครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ มาชมอีกหนึ่งคันครับข้างๆกันนะครับ รถเกี่ยวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะสเปคเดิมนะครับ สเปคเดิมนะครับ สเปคเดิมๆนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่งเข้ามานะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนนะครับ ครบนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ รถถือว่า สภาพสวยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้พร้อมลุยนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็น G พัทนะครับ รถปี หกสามทั้งคู่นะครับ อีกหนึ่งคันครับ G พัทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ปี หกสอง ครับ ปากเดิมคอเดิมแท็กเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาทั้งสองข้างนะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบ G พัทรถอุ้มอีกหนึ่งคันนะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น G พัทเหมือนกันสภาพสวยๆนะครับ แต่ปากนะครับเป็นปูปากเป็นปูคอเลตให้เรียบร้อยนะครับ เจ้าของเดิมก็มีแอบแต่งมาแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดได้ไปนะครับ แล้วก็ราคาคันนี้ถือว่าต้นทุนมาต่ำนะครับ ก็ซื้อในงบประหยัดกันไปนะครับ คันนี้เอาไปที่ สี่แสนนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถไถรถเกี่ยวมือสองไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ มีรถอยู่ด้านหลังอู่นะครับ ที่พร้อมจะส่งคันนี้ครับ สี่สิบ ก็พร้อมจะส่งนะครับ พร้อมจะส่ง นะครับ ไปดูช่างกำลังเก็บงานอยู่นะครับ ไปดูช่างกำลังเก็บงานอยู่นะครับ มาดู สี่สิบเจ็ด กันก่อนนะครับ สี่สิบเจ็ด คันนี้เป็นตัว ดี ที นะครับ ก็กำลังเช็คสภาพกำลังเก็บงานนะครับ ก็เหลือเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วนคันข้างหลังก็จะเป็น สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับ คันนี้ก็กำลังทำชุดบอดี้อยู่นะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามเก้าเก้า นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ อ่ะ เค อาร์ ที เตรียมส่งมอบนะครับ มาดูคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็น อ่า จะเป็น สามสิบสี่ แรงม้านะครับ นี่รถในตำนานอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็กำลังใกล้จะบิ้วปรับสภาพเสร็จแล้วนะ คันนี้ก็ แสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ อุปกรณ์ก็จะได้สองชิ้นหน้าหลังนะครับ อ่ะ ไปดูในอู่กันบ้างนะครับ อ่ะ มามี สี่สิบห้า ลูกค้าถามหากันเข้ามาครับ สี่สิบห้า นะครับ มาดูนะครับ ในอู่ก็จะมี สี่สิบห้า ที่กำลังเช็คสภาพกำลังเก็บงานอยู่นะครับ อ่า นี่ช่างกำลังเช็คคานหน้านะครับ เช็คคานหน้านะครับ บิวเก็บงานปรับสภาพใหม่นะครับ นี่ บิวเก็บงานปรับสภาพใหม่ นะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ เก็บงานเสร็จแล้วก็นะครับ ยางหน้าก็คันนี้จะเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ หนึ่งคู่ก็จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสวยๆเลยนะครับส่วนรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดหกสิบ นี่คันนี้จองแล้วนะครับลูกลูกค้าบอกว่าให้บิวสภาพให้นะครับเก็บสภาพให้ทีมช่างก็เช็คเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดนะครับส่วนคันนี้สามสิบสี่หนึ่งคันนะครับก็ยังไม่มีเจ้าของนะสามสิบสี่แรงหนึ่งคันคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าเจ้าของก็คันนี้จะติดตั้งชุดชุดตักใหม่นะครับชุดชุดตักใหม่นะครับก็จะเป็นชุดตักของคูโบต้านะครับพอดีถอดชุดตักจากคูโบต้าสี่สิบแรงมานะครับก็พอดีตัดท่อนตัดอะไรเช็คให้มันแบบพร้อมใช้นะครับเก็บระบบให้มันพร้อมใช้ทุกอย่างครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมชุดตักนะครับพร้อมถังถ่วง นะครับใครหาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับทางร้านเราก็มีทั้ง หางตัดหญ้านะครับหางตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรนะครับของนาซาก็จะอยู่ที่ราคา สองหมื่น สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับส่วนหางตัดหญ้าเมตรยี่สิบของนาซาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เมตรสี่สิบก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ของตัดตัดหญ้านาซาก็จะเปิดฝาท้ายได้นะครับส่วนอีกหนึ่งค่ายก็จะเป็นของสยามสโตล่านะครับมารับเองก็ สองหมื่นสามพัน นะครับเมตรขนาดหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็หนึ่งเมตรสี่สิบก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงโรตารี่นะครับผาน ซี เอ็ม ที ก็มีนะครับหรือว่าเป็นโรตารี่ของ ซี เอ็ม ที ก็มีนะครับโรตารี่มีหลายรุ่นหลายค่ายมากนะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้โรตารี่ไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น NASA Farmtech นะครับหรือว่า ซี เอ็ม ที นะครับที่นี่ก็มีวางจำหน่ายให้กับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้โรตารี่กับเราไว้ใช้งานก็มีหลายรุ่นหลายค่ายเลยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อได้สองเบอร์โทรหลักนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ที่ศูนย์ หก สามนะครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับนี่หน้าร้านของเรานะครับก็พาไปชมบรรยากาศหน้าร้านของเรานะครับเผื่อเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับนี่บรรยากาศหน้าร้านของเราก็ขึ้นเป็นภาพมุมสูงให้กับลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายครับอยู่เส้นถนนหลักนะครับอยู่เส้นถนนหลักนะครับถ้ามาจากทางนี้นะครับถ้ามาจากทางนี้ก็จะมาจากอำเภอศรีธาตุนะครับมาจากศรีธาตุมาจากอุดรก็จะผ่านหน้าร้านเราก่อนครับอ่าหน้าร้านเราเลยเทศบาลหนองยาไซมาประมาณสองกมนะครับอ่าส่วนถ้ามาอีกจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาจากอีกฝั่งหนึ่งก็เดี๋ยวขออนุญาต แพนกล้องนะครับกลับกล้องหน่อยนะครับขออนุญาตแพนกล้องกลับกล้อง นะครับถ้ามาจากฝั่งนี้นะครับถ้ามาจากฝั่งนี้นะครับก็จะมาจากในตัวอำเภอวังสามหมอถ้าลูกค้ามาจากโซนจังหวัดสกลนะครับมาจากโซนจังหวัดสกลทางอำเภอคำม่วงทางตัวอำเภอวังสามหมอก็จะออกมาถึงร้านเราเนี่ยประมาณเจ็ดกิโลนะครับร้านเราก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมืออย่างนี้นะครับสังเกตป้ายโลโก้ครับนัดตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า